สำหรับฉ okay ั e ฉันเค e ุก so วันทุกนาทีมาและก b i บิ so i ๊ก so บิ๊กซอสซี่และเผ็ดนู้ดน w i t วิ e มี e r y วันข o m มอน c o m มอนมามามาจอยกันจอยกันมาทิ่มามาจอยกันจอยกันออกมาโซยออกมาโซยมาโซยสซดซิดกับอย่างนี้ นึกไม่ออกคือกัน,นเนาะเลดสัมเณตเต็นเลยบาทที่นี่นับเลยเชียร์เอสที่บัน,น,นบกินน้ำเก็งเม็ดแก้วนี่นี่ฟินนิดอู้นี่นี่ของแฮปฟ too. องไม่รอเถิดถูกไม่ดอเถิดวันที่โชว์ทู วอร์ซุสิตว่าอย่แฮมอสิตาลีแฟรงค์เฟิร์ตชีสแฟรงค์เฟิร์ตชีสแฟรงค์เฟิร์ตชีสเนาะลุคโอ้ลุคบิวติฟูลดิซี่วีแม็กทนูเด่นทีนูเด่นแอนเวนวีแช่ฮับฮับไรบั๊บเฮ้แตงไทยฮับภาพฮับตรงไหเนี่ยฮับฮับบอกอ้ I have a lot more than her but she have a little bit little bit more than me <laughs> actually half half จะมาเป็นเมฆมีโชคเลย Come on come and join me everyone มฮึ่มกุดกุดฮึ่มไม่แน่จเพิ่มเอกเพิ่มเอก บบามันนวมันแสบนอ้นองชอบก็น้นองชอบก็น้องเอาก็นุกมันล้ำนะนุกล้ำล้ำมันล้ำนะเจ้าถ้าดูกเห็นนะอุ้ยไมย่ไม่ไม่ไม่ <laughs> Can you take me a picture please Oh Big Tasty โ h Look at that uh. Mm. hot Good, darling Good, cút huh? hả mm. For mai đó thử ai phai xóa chị phở hờ cái gì này Mai đó thử mẹ đến Anh ấy pha แอปเปอร์เด็ดแอ่น้อยเหอะฟอร์มายคัสบุนอีกเด็ดสตาร์ดี้น้องไทยเฮ็ดน้องไทยเฮ็ดมาหน้าเกาหลีเผ็ด์มาอีกไข่กะทอดซอดสซีดให้น้องเต็งไทยนะคะส่วนพ่อใหญ่อยู่ในห้องคอมกับพ่อใหญ่มากินด้วยกันเจ้าหม้อล้ำอื้

พูดช mm ีสสไปซี hmm. ่กอเรียนนด่นพุชชีดถูอืมโซกุแซ่บร้มแต่ละเจ้า mm. -hmm. มีซีรีเงียบเงียบไม่ควายเอ็ดโซ่ควายเอ็ดเหี้ยน่นัดเฮียเบิร์ดนัดเฮียนัดจริงเลยโนวินโนเลน